กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เพชรนะคะ phetsira channel นะคะ เมื่อเพื่อนๆชมคลิปแล้วฝากเพื่อนๆกดไลค์นะคะ กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะแม่เพชรก็ มาทำงานนะคะ มาทำงานแต่เช้าเลย ปกติแม่เพชรจะเข้าแปดโมงครึ่งเก้าโมงนะคะ แต่วันนี้มาเช้าหน่อยนะคะหกโมงหกโมงเช้านะคะ อืมมาทำหน้าที่เช็คมินิบาร์นะคะค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนพนักงานงานเลี้ยงไม่พอนะคะ เราก็เลยเอาพนักงานแม่บ้านนะคะ ไปช่วย ไปช่วย ล็อบบี้นะคะไปช่วยทำ ทำบาร์ทำอะไรนะคะ อืมแล้วทีนี้นะคะ แล้วทีนี้เขาก็เลิกดึกนะคะ ทีนี้แม่บ้านไม่พอนะคะ แม่เพชรก็เลยต้องเอ่อมาทำหน้าที่แทนเขานะคะ มาทำหน้าที่แทนเขาซึ่งปกติแม่เพชรจะเป็นผู้จัดการห้องพักนะคะ เป็นหัวหน้าแม่บ้านเป็น housekeeping นะคะ ในการดูแล แต่ทีนี้ตรงไหนขาดตรงไหนอะไรนะคะ ก็ต้องช่วยๆกันนะคะ เพราะว่าในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้แล้วก็ในช่วงโควิด ก็เหมือนกับว่าทุกคนก็ช่วยกันนะ ไม่ได้ฟิกว่าทำแผนกเดียวอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็สถานการณ์เริ่มดีขึ้นนะคะ ก็จะเริ่มโรงแรมก็จะเริ่มมีงานประชุมนะคะ เริ่มมีงานประชุมนะคะ เริ่มมีงานเลี้ยงที่แบบ ทานข้าวนะคะ ทานข้าวแล้วก็มีห้องพักนะคะ อย่างอย่างวันนี้ห้องพักก็ประมาณสี่สิบห้องนะคะ สี่สิบห้องนะคะ ก็เออก็เริ่มดีขึ้นนะคะ เดือนนี้ก็เริ่มดีขึ้นนะคะ ก็เริ่มมีงานเนาะ หลังจากที่แบบว่าไม่ค่อยมีงานนะคะ ไม่ค่อยมีงาน มีงาน มีวันไม่มีงาน แล้วก็มีห้องพักก็ห้องสองห้องนะคะ ทีนี้เดือนนี้ก็เริ่มปลดล็อกนิดนึงนะคะ เริ่มปลดล็อกหน่อย ในจังหวัดของแม่เพชร จังหวัดมุกดาหารก็ยังมี ผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า อยู่นะคะ แต่ว่าก็เออไม่เยอะเนาะ ก็มีการเฝ้าระวังนะคะ ค่ะ ตอนนี้แม่เพชรก็รอทาง front นะคะ รอทางลูกค้าตื่นมาแล้วเช็คเอาท์นะคะ แล้วทีนี้ front ก็จะแจ้งมาให้แม่ให้แม่เพชรเช็คมินิบาร์นะคะว่า ลูกค้าได้ทานอะไรไปไหม อืม ได้ดื่มอะไรไหมนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้เพชรไม่ให้แม่เพชรมาตลอดนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่ไม่ได้ทำ YouTube นะคะ ก็คอมเมนต์ให้กำลังใจมานะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะหมั่นดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขกับ ในสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่นะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุข ขอให้มีความสุขกับสภาพแวดล้อมที่เราเป็นอยู่นะคะ และก็หมั่นออกกำลังกายนะคะทำร่างกายให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะเออใครมีปัญหาทุกข์ใจอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับแม่เพชรได้นะคะ ก็ เมื่อแม่เพชรว่างแม่เพชรก็จะไป อืมตอบคอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจเพื่อนๆนะคะ ค่ะ ตอนนี้แม่เพชรอยู่ที่ชั้นแปดชั้นเก้าของโรงแรมนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินไปดู วิวนะคะ แม่เพชรไม่ได้เอา ไม้ เซลฟี่มานะคะ บรรยากาศริมโขงเช้าๆนะคะ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยค่ะทุกคน ฝนตกตลอดทั้งคืนเลยนะคะ เสียงจะดังหน่อยนะคะ เพราะเป็นเสียงแอร์นะแม่แม่เพชรจะปิด จะปิดแอร์ก่อนนะคะ ตอนนี้ก็คืออยู่ในห้องพักที่ลูกค้าเช็คเอาท์แล้วนะคะ เพื่อรอ เพื่อที่ว่ารอนะคะ รอห้องอื่นๆแจ้งเช็คเอาท์นะคะ แล้วก็ทำการเช็คเอาท์นะคะ ค่ะ ตั้งลงที่เดิมนะคะ แม่เพชรก็ไม่ค่อยมีเวลานะคะ ทุกคนไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปนะคะ ตอนนี้ลุยงานอย่างเดียวเลยนะคะลุยเดียวลุยงานอย่างเดียวลุยงานไว้ก่อนนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ตอนนี้เรายังอายุยังยังพอยังทำงานได้อยู่ก็ลุยงานก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเราอายุเยอะขึ้นไปแล้วนะคะ ก็จะทำงานไม่ไหวแล้วก็จะไม่มีเงินใช้นะคะ ต้องทำ ตอนนี้ต้องรีบรีบ รีบรีบทำงานเก็บเงินไว้ใช้ตอนแก่นะคะ ทุกคน เดี๋ยวพอประมาณสายๆนะคะ พนักงานเข้ามาประมาณแปดโมงนะคะอ่าพนักงานแม่บ้านเข้ามาแปดโมงแม่เพชรก็จะ อ่าแม่เพชรก็จะเปลี่ยนตำแหน่งคือก็คือให้แม่บ้านเขามาทำหน้าที่ของเขาแล้วก็เช็คต่อนะคะ ในส่วนของแม่เพชรนะคะ ก็ต้องไปเลี้ยงหลานนะคะ ต้องไปเลี้ยงหลาน เพราะว่า คือที่นี่นะคะเอ่อเราหาพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงเด็กอ่าไม่ได้นะคะ หา หามานานแล้วนะคะ หามาไม่ไม่ได้นะ ทีนี้ก็เหมือนกับว่า เอ่อช่วยกันนะคะ ก็เหมือนกับว่าช่วยกันก่อนนะคะแม่เพชรก็ช่วยดูแลนะคะ ช่วยดูแลนะคะอ่า อ่าลูกๆหลานๆของเจ้านายนะคะ ก็ช่วยดูแลช่วยดูแลไปก่อนนะคะ ก็คือก็เหมือนช่วยกันทุกอย่าง เหมือนช่วยกันทุกอย่าง เหมือนช่วยกันทุกจุดนะคะ ก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะคะ ทุกคน ก็มีอะไรทำก็ทำไปนะคะ อืม อันนี้แม่เพชรก็พยายามจะอัดคลิปให้ จะพยายามจะอัดคลิปให้มันได้สิบนาทีนะคะอ่าเพื่อที่ว่าอ่าจะได้มีโฆษณาเยอะๆเนาะมีผู้ สนับสนุนพอจะได้ตังค์บ้างนะคะพอจะได้ตังค์มาเป็นค่าขนมของเด็กๆนะคะมามามาเป็นค่าขนมของน้องฟีดน้องน้องพีทน้องเฟิร์สบ้างนะคะลูกสาวลูกชายนะคะ เมื่อเช้าออกมาก็ยังไม่ตื่นกันนะคะคุณพ่อก็ยังไม่ตื่นลูกก็ยังไม่ตื่นนะคะเพราะฝนตกนะคะนอนสบายนะคะ ค่ะก็ ตอนนี้ก็เป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะหัวหน้าครอบครัวหาเงินคนเดียวนะคะ หาเงินคนเดียวแล้วก็คือมีภาระต้องรับผิดชอบเยอะแยะเลยนะคะไม่ใช่ครอบครัวตัวเองนะก็เออพ่อในส่วนของพ่อของแม่เพชรด้วยนะคะอ่าแล้วก็ในส่วนของเอ่อของแม่เพชรด้วยนะคะก็ต้องสู้กันไปลุยกันไปเนาะเอ่อแต่ก็ยังดีที่เราเป็นคนเป็นคนคิดบวกนะคะทุกคนอ่าแม่เพชรเป็นคนคิดบวกก็คือจะไม่ค่อยมานั่งนะคะไม่ค่อยมานั่งอ่า อ่าอะไรอะไม่ค่อยมานั่งเศร้าหรือมานั่งอ่าท้อต่อชะตาชีวิตตัวเองนะคะก็คือถามว่าเจอมาเยอะไหมเจอเยอะมากนะคะทุกคนก็คือเหมือนกับว่าพอมันจะเริ่มดีแล้วมันก็ต้องมีเหตุให้ให้ให้ต้องเนี่ยก็ส่วนมากก็จะเป็นด้านการเจ็บป่วยนะคะส่วนมากพอกำลังจะดีๆนะคะสามีก็จะมาล้มป่วยล้มป่วยหนักนะคะอันรอบนี้เป็นรอบที่สี่นะคะเป็นรอบที่สี่นะคะป่วยหนัก ป่วยหนักทุกรอบนะคะรอบนี้เป็นรอบที่สี่ละนะคือพอเริ่มจะดีพอเริ่มจะทำอะไรเงี้ยก็แต่ว่าก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าปัญหาสุขภาพนะคะ เราก็จะห้ามไม่ได้นะจะห้ามคนไม่ให้ป่วยมันก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าเออปกติเขาก็เป็นคนที่ออกกำลังกายนะคะก็ไปออกกำลังกายทุกเช้านะคะดูแลตัวเองนะคะแต่ว่าเออเมื่อมันเป็นแล้วก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเราก็ค่อยแก้ปัญหานะคะ คือ แม่เพชรเชื่อว่าทุกคนมีปัญหาแล้วปัญหาทุกอย่างก็คือแก้ได้นะคะค่อยๆใช้สติ ในการดำรงชีวิตนะคะเหนือสิ่งอื่นใดเราก็พยายาม ทำงานนะคะแล้วก็พยายามขยันทำงานนะคะใส่ใจในหน้าที่ตัวเองนะคะและก็ให้เพื่อนๆทุกคนนะคะคิดดีนะคะคิดดีทำดีจิตใจดีนะคะ มองทุกอย่างเป็นเรื่องดีนะคะแค่นี้นะคะเราก็จะ สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขแล้วนะคะทุกทุกอย่างอ่ะมันจะเหรียญนะคะมันมันจะมีสองด้านเสมอเนาะ ในในในความ ไม่ดีมันอาจจะมีสิ่งที่ดีๆซ่อนอยู่นะคะยังไงให้อยากให้เพื่อนๆคิดแบบนี้ดีกว่านะคะถ้าเรา คิดแบบนี้นะคะเราก็จะไม่มานั่ง เพ้อว่าเออทำไมชีวิตเราต้องเจอแบบนี้แบบนี้ ในแต่ละวันก็จะผ่านไปได้นะคะ ไม่ใช่ธรรมดานะคะ ทุกคนเพราะว่าเออทำงานตรงจุดนี้มันมันประสานกับคนเยอะนะคะ มันมันต้องคุยกับคนเยอะหลายแผนก ในการที่จะปะทะในการที่จะเอ่อ อารมณ์นะคะ การใช้อารมณ์ในการทำงานอะไรเงี้ยคือเจอเจอเจออยู่แล้วนะคะ เจอทุกวันนะคะ เหมือนเราต้องเจอคนหลายวัยด้วยนะคะ คนหลายอารมณ์เหมือนเราต้องตั้งตั้งรับตั้งรับกับมันว่าเออคนนี้มาแบบนี้แล้วเราจะเออกลับไปยังไงนะคะอ่าทั้งทั้งแม้กระทั่งเด็กๆเองที่แม่เพชรดูแลหรือว่าผู้ใหญ่อะไรเงี้ยถามว่าเออเราเจอแบบนี้แบบนี้เราจะเออ เราจะรับมือกับมันยังไงให้มันออกมาดีนะคะ ถามว่าเออทำงานกับคนหมู่มากนะคะทำงานกับคนหมู่มาก ถามว่ามันมีปัญหาไหมมันมีอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่เราต้องตั้งสติแล้วก็ใจเย็นใจเย็นแล้วก็รับมือกับมันว่าในการที่เราจะสื่อสารออกไปนะในในการที่เราจะสื่อสารออกไป ในการที่เราจะคุยเราจะคุยยังไงให้มันออกมาดีที่สุดนะคะอืมเจรเจรจายังไงให้มันออกมาดีที่สุดนะคะ บางทีเราเจอคำแบบเออด่ามาแบบนู่นนี่แต่เราก็อืมตั้งสตินิดนึงหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ ไม่ปะทะนะคะ เราจะไม่ปะทะ เราก็ค่อยๆใจเย็นๆ แล้วก็ค่อยๆหาอะไร หาหาหาทางออกที่มันดีที่สุดนะคะ แต่เราจะไม่เน้นปะทะนะคะ หลีกเลี่ยงการปะทะนะคะสำหรับแม่เพชรเองนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่เพชรด้วยนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นคลิปที่ถ่ายและพูดคุยกันมากกว่านะคะ เพราะว่าเพชรไม่มีเวลาที่จะต้องไปถ่ายตามสถานที่ต่างๆนะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เพชรนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนร่ำรวยสุขภาพร่ำรวยเงินทองนะคะ เจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ